AI Red Ghost ทำสิ่งนี้ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช็อตเด็ดแต้มเซียนนะครับ และวันนี้คุณอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ ผมมีช็อตเด็ดของ AI Red Ghost มาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เป็นช็อตเด็ดกลางกระดานที่เรียกได้ว่า AI Red Ghost เนี่ยรุกจนภายใน 6 ทีเดินครับ คุณผู้ชมลองคิดดูครับว่าคิดออกไหม ถ้าคิดออกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันว่าคิดตรงกันหรือเปล่า แต่ถ้ายังคิดไม่ออกเนี่ยลอง pause คลิปนี้ แล้วลองฝึกวิเคราะห์ ลองฝึกคิดกันดูนะครับ จะได้เพิ่มแต้มเพิ่มความสามารถให้กับตัวเองนะครับ ในจังหวะนี้หมากฝ่ายขาวเนี่ยเป็นฝ่ายที่เดินก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปวางแผนกันเนี่ยไม่ว่าจะชีวิตหรือว่าในหมากรุกเนี่ยเรามาดู ก่อนครับว่าเรามีกองกำลังเท่าไหร่ เรามีจุดเด่นอะไร เรามีจุดอ่อนอะไร วิเคราะห์ของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเบี้ยเนี่ยถูกแลกเท่ากันนะครับ เบี้ยขาวตายไป 5 ตัวนะครับ และเบี้ยสีแดงตายไป 5 ตัวนะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือ ม้าแลกกับ 2 โคนดูผิวเผินนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ย เป็นต่อกองกำลังครับ ใช่ครับ หมากฝ่ายสีขาวเป็นต่อกองกำลังครับ งั้นมาดูที่ตำแหน่งหมาก ตำแหน่งหมากเป็นไงบ้าง ตอนนี้โคนกำลังโดนไล่อยู่ อาจจะต้องพิจารณาแก้โคนหรืออาจจะโจมตีเลย อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ แล้ว center ของสีขาวดีไหมก็ดีครับ แล้วก็มีแท่นหมากในอนาคตด้วยที่สีขาว อาจจะขึ้นไปบล็อกได้ แต่ตอนนี้ยังไปบล็อกไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นแท่นหมากของสีแดงไปก่อน แต่สีแดงตอนนี้ม้าเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์กันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปผูกกัน แต่ว่ามันไม่ได้ใช้นะครับ ในขณะที่เรือนะครับก็ยังออกมาซิ่งได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้มานะครับ ในตาเดินเนี่ยสี แดงเขาเลือกที่จะทิ่มเบี้ยไล่โคนก่อนเขายังไม่ซิ่งเรือมาลุกนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นทีเดินของฝ่ายสีขาวนะดูฝ่ายสีขาวเนี่ยเขามีม้าคุมกลางกระดานแล้วก็มีเรือพร้อมจะโจมตีเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะ AI Red Ghost ทำสิ่งนี้ครับ บุกตีเป็นชุดบุกยังไงไปดูครับ สิ่งแรกนะครับที่ AI เดินเนี่ยบุกตีเป็นชุดคือจังหวะนี้ครับ ใช้เรือเข้ามาลุกทีนึงก่อน ขอถามสีแดงว่าสีแดงเนี่ยจะหลบไปที่ไหนนะครับ ผู้เล่นทางบ้านเนี่ย เขามีวิธีการหลบแค่วิธีการเดียว เพราะเขาเอาตัวอื่นมาปิดไม่ได้ มันไม่มีตัวปิดนะฮะเขาจำเป็นจะต้องเดินขุนเนี่ยเข้ามาที่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งคอควาย 6 นะครับ คอควาย 7 เดินได้ไหมไม่ได้ครับ มันติดตามม้านะฮะ หรือนะครับไปเดินริมกระดานก็ไม่ได้ครับ เรือเนี่ยเตรียมจะกินขุนอยู่นะครับ เขาต้องเดินขุนไปที่คอควาย 6 เท่านั้น พอเขาเดินขุนไปที่คอควาย 6 นะครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือต่อไปเนี่ยหมากฝ่ายสีขาวจะโจมตีต่อครับ ใช้เรือลุกก่อน อีกตัวหนึ่งครับ รับประทานเบี้ยไปตัวหนึ่งด้วยนะ ถ้าหมากฝ่ายสีแดงนะครับ ใช้วิธีการเดินขุนเนี่ยเข้ามาด้านในแบบนี้จะเจอถอยม้าเนี่ย รุกจนทันที จะเท่ากับว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยชนะนะครับเพราะว่าสีแดงหมดตาเดินสีแดงขุนแดงเดินไม่ได้นะครับเพราะงั้นเลยเป็นเหตุผลนะที่ ทำไมต้องหลบนะครับไปที่ตำแหน่งงองู7เมื่อหลบไปงองู7เสร็จเนี่ย สิ่งต่อไปที่สีขาวจะเดินนะครับคือเรือจังหวะนี้ฮะ เรือขอไข่7เอามารุกขุนทีนึงก่อนเรือขอไข่7ลุกขุนถ้าขุนฝ่ายสีแดงนะเขาหลบมานะในลักษณะนี้เนี่ย เราอาจจะใช้วิธีการเรือกินเรือนะครับ อย่างนี้ฮะ แล้วเขาเอาเม็ดปิดใช่ไหมฮะ จังหวะเนี้ยพอเอาเม็ดปิดเนี่ยเราอาจจะใช้ เรือกินเฉยๆก็ได้ แบบนี้ก็คือว่าลุกจนอยู่ดีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรูปแบบการเดินที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากนะ หรือถ้าใช้เรือปิดจังหวะนี้ สมมุติใช้เรือปิดนะครับ เราก็ลุกอยู่ดีฮะ พอเขาขยับขุนลงมาใช่ไหมครับ เราก็เอาเรือลุก แบบนี้ฮะ ก็น่าจะเรียบร้อยอยู่ดีไหมฮะ ก็เรือกินนะ ลักษณะนี้ ถ้าผมถอดไม่ผิดนะฮะ ซึ่งก็ไม่น่าจะผิดนะครับจังหวะนี้คือโดนลุกเข้าไปเนี่ยคือ best move แบบว่า ยื้อที่สุดน่าจะเป็นการเอาเรือปิดนะผมว่า อันนี้คือดูแบบ ยื้อที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ยื้อจะไปเดินอะไรอีก ตรงนี้เราก็เห็นแล้วเนาะว่าจะเดินอะไรต่อ หมดตัวเดินนะครับหมดตัวเล่นเลยฮะ หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยโดนตีกระหน่ำเป็นชุดเพราะงั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะโดนเข้าโจมตีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา ใช้คำว่าไงดี เราเห็นจังหวะนะครับในการทีเดินทีเข้าทำก่อนอันนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าหมากฝ่ายขาวตีก่อนตลอด นะครับไม่มีจังหวะให้หมากฝ่ายสีแดงเนี่ย ได้พักเลยนะครับเมื่อหมากฝ่ายสีแดงเขา ไม่ได้พักเลยพอเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาจะหมดตัวเดินไปเองแต่คุณต้องเห็นจังหวะพวกนี้ครับอย่างเงี้ย เรือลุกนะกินเข้าไปอย่างเงี้ยคุณต้องเห็นจังหวะพวกนี้นะถ้าคุณไม่เห็นจังหวะเนี่ยนาทีทองมันอาจจะหลุดลอยหายไปได้นะอันนี้ก็จะเป็นรายการช็อตเด็ดแต้มเซียนในวันนี้นะครับก็ลองมาฝึกคิดฝึกวิเคราะห์กันดูอันนี้เป็นเคสของการเดินให้ได้เปรียบโดยใช้ทีเดินนำทางนะครับเป็นการเดินเพื่อให้ฝ่ายตรงข้าม ไม่ได้เดินแล้วเราเดินอยู่คนเดียวอันนี้คือหมากรุกที่ดีนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปของผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง600 บาทปกแข็งเพียง950 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชันปกแข็งนะครับเพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ LINE แอดหมากรุกไทย